สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แอน สิเรียม ผันตัวเป็นชาวสวน ปลูกผักกินเองในพื้นที่บ้าน 400 ไร่ เป็นดาราสาวที่กาลเวลาทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆ ครับ สำหรับสาวแอน สิเรียม ที่นอกจากความสวยของสาวแอนแล้ว เจ้าตัวยังเป็นนักแสดงที่สมบทบาทเอามากๆ และในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ทำให้สาวแอนนั้นเก็บตัวอยู่ที่บ้านที่ชลบุรีเป็นส่วนใหญ่ และสำหรับบ้านหลังนี้ต้องบอกเลยครับว่าใหญ่โตหรูหราอลังการงานสร้างมากๆ เลยครับ โดยบ้านหลังนี้มีเนื้อที่กว่า 400 ไร่ ที่บางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี มีการออกแบบให้เป็นลักษณะของรีสอร์ท ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้และดอกไม้นานาชนิด ขณะที่พื้นที่ภายในก็ยังมีทั้งสนามเทนนิส สระว่ายน้ำ ห้องออกกำลังกาย รวมถึงมีห้องนวดแผนไทยและอื่นๆ อีกมากมาย กิจกรรมเยอะแยะมากมายขนาดนี้ ถ้าใครที่ได้มาพักผ่อน คงต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า น่าอยู่และไม่เหงาแน่นอนครับ และในอินสตาแกรมของสาวแอน ยังได้ออกมาโพสต์คลิปแต่งตัวชิลๆ ขณะที่เจ้าตัวกำลังเข้าสวนเก็บผลผลิต ที่กำลังออกดอกออกผลเต็มต้น ทั้งแตงไทย ผักบุ้ง โหระพา มะนาว ถั่วฝักยาว มะละกอ ที่ปลูกอยู่เต็มสวน พร้อมลงแคปชั่นว่า ตัดแตงไทยไปกินค่ะ แฮชแท็ก Tamarind Villas แฮชแท็ก annsirium เรียกได้ว่าเป็นชีวิตที่ดูมีความสุขมากๆ เลยครับ ตื่นมาเจออากาศบริสุทธิ์ท่ามกลางธรรมชาติอันสดใสและสวยงาม แถมยังมีผักปลอดสารพิษมากมายหลายชนิด ให้เลือกเก็บไปทำอาหารอีก เป็นชีวิตที่ดีดีสุดๆ เลยครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าว ขอบคุณครับ